สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะกิกกี้จะพาทุกคนไปที่แหล่งปลูกหอมเลยค่ะที่หมู่บ้านป่าจันนะคะที่ตำบลลาดพัฒนาค่ะอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามนะคะ บ้านนี้นะคะหรือว่าหมู่บ้านนี้ก็จะนิยมปลูกหอมเลยมานานมากๆเลยค่ะทุกคนก็ส่งต่อรุ่นต่อรุ่นนะคะจนตอนนี้นะคะก็ทำให้คนในชุมชนก็ปลูกไว้นะคะตามบ้านตามข้างบ้านอย่างนี้ค่ะทุกคนก็ เป็นอีกบรรยากาศนะคะที่เราจะเห็นอยู่ข้างทางค่ะถ้าเราขับรถผ่านในเส้นทางนี้นะคะทางที่ จะเดินทางไปอำเภอคล้องวังนะคะจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะก็จะผ่านเส้นทางนี้นะคะซึ่งเป็นเขตพื้นที่จังหวัดมหาสารคามค่ะและนี่ก็คือหอมเลยสายพันธุ์ดั้งเดิมนะคะที่คนมหาสารคามนิยมปลูกแล้วก็ปลูกกันมานานมากกว่า50ปีค่ะมาดูวิธีการปลูกแบบโบราณของคนในชุมชนนะคะ
ใส่ซะก่อนเพราะมันซุ่มมันบ่แห้งนะ เพราะมันดูดน้ำทางใต้ไว้
หมายถึงว่าพรวนดินก่อนบ่คะ
อันที่แล้วก้นซับดีๆแล้วก็ปลูกพอปลูกแล้วก็ เอาแกบปก
อืมค่ะ
พอนั่นก็พรวนบัดนี้พรวนเอาฝุ่นใส่
จ้ะ
แต่มันถอดยอดคือตัวนั้นพุ่นตัวพุ่นตัวยายปลูกที่แรก เอาฝุ่นใส่เอาปุ๋ยใส่บัดนี้ มันก็สิแพร่มันก็สิตึบขึ้น
อุ๊ยยายอันผักที่มื้อก่อนมาเบิ่งน่ะนะคือใหญ่เร็วแท้
ผักกาดดอก
แม่นมื้อนั้นเพิ่งลงไว้นั่นแหม เพิ่งลงอันต้นน้อยๆหนึ่ง
แม่นบ่
แม่นคือใหญ่เร็วแท้
แม่นตัวช่วงเราเว้าหอมมันต้นน้อยๆหนึ่งเด้
มันก็บ่แม่นหลายมื้อแล้วติ
เนาะ บ่เดะล่ะอาทิตย์ก่อนน่ะแหมคือใหญ่เร็วแท้
จ้า
หนูยังว่าอันมื้อเบิ่งมื้อนั้นสิรอดบ่น้อวะ
รอด
เอาอีหลีเด้แนมเบิ่ง
ถ้าเบิ่งก็
เป็นตารอดบ่
อันนี้ยายปลูก
<laughs> มาเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งป๊าดคืองามแท้
อันนี้ยายปลูกผักกาดขาวมันสิเป็นทรงใดนี่มันก็ขึ้นยาก
อืม
มื้อนี้บ่รดน้ำยามมันเน่ามันน้อยอยู่อันต้น
ป๊า ด
ผักกาดขาว
ขายดีตัวนี่
ดีอยู่อาจารย์ปลูก
มื้อนี้ออเดอร์มาหลาย
โอ
จ้า
เลยแม่น้บ่
ยเพิ่น
เออ
อยากให้ปลูกเต็มสวนพุ่นล่ะมัน
โอ
ก็เลยว่าอุ้ย
๊ย
เพิ่นได้บอกว่า
อยากปลูก
ปิ
ปลูกไว้หลายๆเดือนธันวาสิมาเอาให้ว่า
อายท่านว่าสิมาเอาอีก
จ้าดีเลยเนาะเราก็สิได้ขายเนาะ
หลังนี่ ว่าให้บ่ให้ปลูกหมดนี่โอ้ยอยาก
จ้าๆ
หน้านี้มันเป็นหน้าปลูกผักอยากปลูกผักสิกินได้นำ
อืม
ผักมื้อนี้ปลูกง่ายเด้อาจารย์มันทนแดด
โอ้ปลูกแบบนี้เลยติ
จ้าทนแดดเด้นี่
โอ้ถ้าเราแนมเบิ่งจั่งซี้คือเป็นตาบ่รอดเนาะ
ทนแดด ฮะ รอด
<laughs> รอดเนาะ
เห็นบ่นั่นถ้าปลูกก็คือกันเห็นบ่มันถอดยอดแล้วคันปลูกหมดก่อน
บัดนี้แกะ อันนั้นพร้อมเด้อาจารย์
ค่ะ
บอกวิธีเล่าเนี่ย
บ่แกะ
แกะขี้ตาอันใบแหง
แกะกาบเหลียงมัน
ใบแหงมันกอด
จักมื้อจั่งแกะ
ลำต้นมันน่ะแหม ดีกว่า
จักมื้อ
ซ้ำนั่น
จักมื้อจั่งแกะคะ
ซ้ำนั่นเริ่มแกะได้พุ่นที่ปลูกมาก่อน
อ๋อมื้อว่ามื้อมาลงนั่นนะ
พูนแปลงริมสุดพุ่น
อ๋อจ้ะๆ
พอแกะใบแก่ๆมันกาบนอกมันที่แห้งๆที่เหลืองๆแต่ยายเพิ่นได้แกะดอกให้มันประมาณจัก
โอ้
แต่สิ้นเดือนแกะมันดอก
ใหญ่เร็วเนาะ
ย้านมันซ้ำมันน้อยโพดมันอ่อนรอดบ่รอดหลังเจ้า
ใหญ่เร็วใหญ่เร็ว จ้ะ
เอาทางพุ่น
นี่แหละหนูเห็นแบบนั้นล่ะมื้อนั้นน่ะ
อันนี้เป็นผักกาดเขียวปีบ่
หนูแนมเบิ่งล่ะโอ้ ตายๆๆเป็นตารอดบ่น้อวะ รอดแม่นบ่ เอ๊ะต้นใหญ่เร็วเนาะ อันนี้ปลูกได้จักมื้อล่ะคะ
ฮะ
ปลูกได้จักมื้อ
ได้จักมือแล้วเราถาม
หลายมื้อแล้วเนี่ยแต่ วันที่เท่าไหร่ก็เรียน
บ่แม่นสิ2 อาทิตย์อยู่ดิอาจารย์อยู่บ่ฮอด
อ๋อ2 อาทิตย์ติได้ส่ำนี่
2 อาทิตย์ 3 อาทิตย์นี่ล่ะ
ประมาณครึ่งเดือน
เออประมาณครึ่งเดือนเอาสรุปแล้ว
ครับ แต่ช่วงนั้นแดดร้อนๆนั่นเหี่ยวแม่ยามเว้น
ครึ่งเดือนได้ส่ำนี่ แม่นหนู
หาแนวโปกเอา
มาสิเข้าครึ่งเดือนนี่ล่ะย่าง
โอ้ใหญ่เร็วเนาะ
ครับ
โอ้มีถั่วนำ
ตัวบักแตงเจ้าพุ่น ที่จริงบ้านก็บ่ได้
อ๋อ โอ้เนาะ
ตัดก็ว่านก็บ่ได้
ว่างรอบนี้บ่ได้ข่อยก็เซาบ้านดอก
หนูเห็นเที่ยวก่อนหนูก็โอ้ คือต้นน้อยต้นเหลืองสิรอดบ่น้อวะมาเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งพรึบแล้ว
เออมาบัดนี้ตึบโลดแม่นบ่
เอ อ คันว่าบ่เห็นเที่ยวก่อนนี่บ่เชื่อเดะนี่ว่าปลูกอีหลี <laughs>
จังว่าอันเอายอดดอกมันน่ะอาจารย์นี่
เอ้ยใหญ่เร็วเนาะ ไอ้
แล้วบัดนั้นก็ยังบ่ดีอยู่
กลุ่มนี้คือกลุ่มที่ว่า อันมื้อนั้นเนาะที่เพิ่งลงเนาะ2 อาทิตย์ที่แล้วเด้แม่นบ่ เที่ยวนั่นนะ
ครับ
เพิ่งปลูกอ่ะ
เพิ่งปลูกวังอาจารย์มาเอาหอมมัน
อ๋ออันนี้เพิ่นติดแล้วติ
ติดแล้วมันจะสิเริ่มแพร่เท่านั้น
จ้าจ้า วันนี้นะคะกิกกี้พาทุกคนมาที่หมู่บ้านป่าจันนะคะหมู่บ้านป่าจันซึ่งอยู่ตำบลลาดพัฒนาอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามค่ะช่วงนี้นะคะมีออเดอร์เยอะมากค่ะคุณยายขายวันนี้นะคะก็20-30 โลนะคะวันก่อนก็50 กิโลกรัมค่ะซึ่งหอมเลยเนี่ยถือว่าเป็นหอมพื้นบ้านหอมโบราณโบราณที่ ส่งต่อรุ่นต่อรุ่นนะคะมาถึงรุ่นคุณยายค่ะก็ถือว่าเป็นหอมที่น่าปลูกมากๆนะคะในชุมชนจังหวัดมหาสารคามค่ะดังนั้นเพื่อนๆคนไหนนะคะถ้าผ่านมาจังหวัดมหาสารคามก็สามารถแวะมาอุดหนุนหอมเลยนะคะซึ่งเป็นหอมเลยที่คนในชุมชนปลูกแล้วก็ปลูกมานานมากค่ะก็เป็นการสนับสนุนหารายได้นะคะส่งเสริมให้กับคนในชุมชนได้มีรายได้เพิ่มเติมค่ะช่วงนี้นะคะก็มีการขยายพันธุ์มีการปลูกในแปลงเพื่อที่จะขายในอีก2 เดือนนะคะเพราะว่ามีออเดอร์สั่งมาเป็นร้อยๆโลเลยนะคะและนี่ก็คือวิถีชีวิตของคนในชุมชนจังหวัดมหาสารคามที่นิยมปลูกหอมเลยมามากกว่า50 ปีค่ะขอย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าเป็นสายพันธุ์ดั้งเดิมสายพันธุ์โบราณที่มีความพิเศษและน่าสนใจมากๆค่ะวันนี้กิกกี้มาอัปเดตนะคะคลิปต่อไปจะไปอัปเดตบ้านอื่นนะคะ